มาจากพี่น้องกินอาหารเที่ยงน้ากันมาเนี่ยจะเป็นกินกว๋วยเตี๋หรือว่ากินเฝอเหลานั่นเองพี่น้องกินเฝออันนี้จะเป็นพักอันพายังกอพี่น้องลืมสื่อมาเลยอันนี้มักทั่วาาเจจนนนนนนนมกิ่้อีพง สบายดีเด้อพี่น้องเด้อกับตาายสบายดีพี่น้องเอฟซีทีนอาหากทุกท่านจ้าพี่น้องมเมื่อวานสัปนี้สิบห้าพี่น้องมาก,กินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวกินอยู่ในเฮือนมื่อนี้ไม่ได้ออกหน้าพี่น้องจะบรรยากาศกัน,กนแบบใส่อันแล้วก็มูโยมาขึ้นขอน้ำกนพี่น้อง กินข้าวเที่ยงแต่บ่แม่นขา้าวกินเส้นพะี่น้องมากินก๋วยเตี๋ยวมากินเฟอหนำกันเฟอลาวจา้วนะพี่น้องเส้นเฟอเจ้าว่าเช้าสุพรีสิเฮ็ดเอง,ง,งอืมแซ่บอยู่เด้อ

อืพักปัน่นภาษาลาวเอื่นพักปัน่นเนาะพักปั่นเนี่ยก็ชื่อมากแล้วก็เลยเนี่ย,ยนไหวค่ะค่ะ มันจะใช่พี่น้องก,กินน้ำกันคือกินหมวเบอร์ดอกเต็มถั่วอากาศมันอยู่กับพนพนตกพี่น้องเลยได่ออกนะเขาเลยทำงานการบ้านทำงานบ้านสกปาทสกแรก เผ็ดเองก็ซสบอยู่ไี่นอะหากปฏิกินบักผิกกระเพาะบ่ค่อยดีจ้ะใส่จะได้หนีแล้วเพชรล่ะก็เริ่มบริกันมักผิด หอมเนาะพี่น้องผักกันกับหลักสินเนาะ ข้างรังเราจะเป็นเครื่องเลนเล็กน้อย<ม>พี่น้องจาะข้องเลนโลกวันนี้จะเป็นวันยุดวันเสาร์พี่น้องวันเสาร์จะเป็นเกี่ยวกับเบลกเยนเบเกียนกับเลนน้ำกันกับลองรงเท้าเนี่ยนั่งอิง คนตกมือสาให้เดือไปเด้เขาแบบมุดออกนะเลือไปได้เมื่อ,อไไเงินแม่ซะ เ็งไงพี่เนาะออะขาดปะคาวทองเนาะพี่เนอะ พ้นซาว้นซาวแล้วตอนนี้แดนออกเนาะหัวเหอ้ยเ้ไม่เหลอ

เพ็ดกับอะไรเพ็ดแห้งดอกน้องไพ็ๆกินน้นำได้ไม่ดอกแล้ตัวเึ้นยอดให้เ

Nóng thức ý thức ý thức ý โอเคละจ้ะพี่นอ้องสำหรับคลิปนี้เนาะฝากก็ไล้์ก็แชร์กดติดตามเป็นกำลงังใจใจพี่นอ้องเจอกันคลิปหน้าเดอ้อสำหรับกินเมกินมากิน,กนเฟอรหล้าน้ำกันใจพี่นอ้องอยู่ดีมีแห้งเบอร์ซูโคซูคนพี่นอ้องไม่าย ปา้าเด็กๆพากันทำอะไรแดดออกเลยพี่น้องซุ้มเจเ้าเห็ดยังกันยยงเีวปา้าทีโตนางอิงขึ้นหนังโตเลยสวัสดีป้าลุงก่อนเลยทุกคนสวัสดีปารุงสวารุ <laughs> ่งเมนี่เห็ดเตีเ้ยวให้กินเสร็จเยอะเสร็จ เ้นกับเ้นเฟอร์ได้พี่น้องเลยซึ่มเพื่อนกินใส่โมูยอมูยอพะกันขีกินแต่โมูยอเท้าเอ็ดกินแต่โมูยอ